Going out in this.
แวะ
It's back here.
แวะริมทะเลสาบอีกมุม หนึ่งพี่น้อง
I'll turn around.
ทะเลเฮีย ไม่เคยแวะสักสักทีหนึ่งอุ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศไหม Park over there Park over there
Right down the bottom.
Yes ป้าดพี่น้องระวังดูความงามไหม โอ้โห เรากำลังจะไปตีปิงปอง มุมนี้ไม่เคยเลี้ยวเข้ามาเลย ป้าดได้วิวสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคักได้บัดนี้ พี่น้องจ้า อุ้ยลง ลงรถมาแล้วอุ้ยนก โอ้โห นกอีหยังคือนกกระย่างบ้านเฮาเลย พี่น้องมุมนี้แหมสุดยอดเลย แต่ลมแรงมาก อุ้ยนกอยู่ในทะเลสาบ พี่น้องซูมให้เบิ่งไกลๆนก ธรรมชาติของเขาอุดมสมบูรณ์อีหลีเลยค่ะ ประเทศออสเตรเลียนี่ เราอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย อยู่ทางภาคใต้ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ ทะเลสาบ illawara กว้างใหญ่ไพศาล มุมนี้แม่พี่น้อง ขับรถลงเนินมา ผ่านบ่อยมาก มาตีปิงปองต้องผ่านทุกอาทิตย์ ป๊าดภาพนกแลนในน้ำบนน้ำ โอ้พี่น้องจ๋าความงามไหม นกกระทุงบินนำหน้าจ่าฝูง ทะเลสาบ โอ้ยนกหลายอีหลี ไปแล้วโอ้โหได้ภาพสวยเลย พี่น้องเราบังดูประชาชนประชากรของประเทศออสเตรเลียเป็นหยังเพิ่นจังสิบ่มีอายุยืน มีพื้นที่ว่างแค่นิดหน่อยเขาก็จะทำสนามหญ้าแล้วก็มี มีโต๊ะเก้าอี้มีก็มีม้านั่งให้นั่งชมวิวนั่งสูดอากาศ มีสะพานยื่นออกไป พูน มุมโน้นก็จะเป็นอัน เขาเอิ้นร้านขาย อาหารอัน แบบง่ายๆเนาะ fish and chips นะปลาทอดมันฝรั่งทอดนะคะพี่น้องค่ะอาหารทะเลสดๆ แต่ว่าเป็นแบบว่าแพ็ค สั่งใส่กล่อง take away เนาะเมียกินบ้าน ตรงที่ตีปิงปองก็จะเป็น stadium พูนเลี้ยวไปเป็น อาคารสีน้ำตาลน้อยๆจิกดิ่งอยู่ อากาศไหมพี่น้อง แดดออกสิบเก้าองศาก็หนาวอยู่แต่ว่ามีแดดออกอะข้างนอกก็อุ่นนิดนึงแต่ว่า มันก็อุ่นไม่เยอะเพราะว่ามันล่มไหมค่ะ ลมพี่น้องลมแห้ง ชมวิวสวยๆ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เขาควบคุมกฎหมายเขาเคร่งครัดควบคุมการจับปลาจันจับหาหอยกุ้งหอยปูปลาไหมคะ เขาควบคุมปริมาณไหม แล้วก็ประชาชนของเขาก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดจังซี่นะคะ พ่อใหญ่ถ่ายอยู่ในรถ อุ้ยระวังนก นกนางนวล อันนกหลายอีหลีเลยค่ะเป็นเป็นห่วงโซ่อาหารเนาะ เป็นห่วงโซ่อาหารเป็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ โอ้ยลมแห้งหลายพี่น้องค่ะคลิปนี้ เจอกันแค่นี้ค่ะ ได้ภาพสวยๆวิวสวยๆมาฝากพี่น้องทะเลสาบ illawara ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ